เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะ มาพูดถึงกรณีของกุ้งเองนะคะ ที่ บางคนเขาก็ถามกุ้งเนาะว่ากุ้งได้วีซ่าถาวรหรือยัง ทั้งที่กุ้งมาอยู่เยอรมันนานแล้วเนาะ กุ้ง ตอบเลยนะคะว่ายังไม่ได้วีซ่าถาวรนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ากุ้งอะ แต่งงานยังไม่ครบ3ปีนะคะ ไม่ว่าจะแฟนคนไหนก็ตามเนาะ เป็นคนที่1คนที่2ก็แต่งงานไม่ครบ3ปีนะคะ คนแรกกุ้งเลือกที่จะขอหย่าเขาเองเนาะ แล้วคนที่2ก็อย่างที่กุ้งเล่าให้ฟังเลยค่ะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถ้าใครอยากรู้ย้อนไปฟังคลิปที่กุ้งเคยทำไว้ คลิปเก่าๆได้นะคะ กุ้งจำไม่ได้ว่าตั้งแต่คลิปที่เท่าไหร่ น่าจะคลิปที่3หรือเปล่า คลิปที่3ถึง20หรือเปล่า ยังไงก็ไปย้อนดูนะคะ กุ้งทำเป็น EP ไว้เนาะ ค่ะ ก็การที่เราจะได้วีซ่าถาวรเนี่ย ก็ต้องแต่งงานให้ครบ3ปี นะคะ คือ อันเนี้ยได้แน่ๆอยู่แล้ว ส่วนการมีลูกเนี่ย ถ้าเรามีลูกกับคนเยอรมัน มันก็แล้วแต่เขตอีกแหละ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเราแค่มีลูกกับคนเยอรมัน ขอโทษค่ะ คือถ้าเรามีลูกกับคนเยอรมันเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะไม่ให้วีซ่าถาวรเรานะคะ เขาจะให้เป็นวีซ่าติดตามบุตร หรืออาจจะเป็นเพราะแล้วแต่เมืองก็ได้ อันนี้กุ้งไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเมืองที่กุ้ง ย้ายมาอยู่กับแฟนปัจจุบันเนี่ย กุ้งก็ถามเขาแล้วว่าการที่กุ้งจะได้วีซ่าถาวรกุ้งต้องทำยังไง เขาก็บอกว่ากุ้งต้องแต่งงานกับคนเยอรมัน3ปีเท่านั้น ก็พูดเน้นอย่างนี้เลยนะคะ กุ้งก็ตอบโอเค เข้าใจ เนาะ แล้วก็แต่งไม่ครบ3ปีทุกทีอะ มันไม่ได้เกิดจากตัวเราแค่ฝ่ายเดียวนะ มันเกิดจากอีกฝ่ายหนึ่ง แต่จะบอกว่าความผิดเราด้วยที่ เราอดทนไม่เพียงพอก็ว่าได้เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่กุ้งบอกแหละ ถ้าใครอยากได้วีซ่าถาวร ก็แนะนำว่าให้อดทนที่จะแต่งงานให้ครบ3ปี ถ้าเกิดว่า กุ้งจะบอกเคล็ดลับหรือทริคเล็กๆนะคะ แต่ก่อนหน้านี้กุ้งไม่รู้ กุ้งเพิ่งมารู้ตอนที่กุ้งหย่าแล้วเนาะ ตอนที่มันสายเกินไปแล้ว คือถ้าสมมติว่าคุณแต่งงานมากับแฟน มาอยู่ด้วยกัน แล้วเกิดว่า ถ้าแต่งยังไม่ครบ3ปีเนี่ย คุณรู้สึกว่า ยังไงคุณสองคนก็ไปกันไม่ได้แล้วเนี่ย กุ้งแนะนำว่า ให้คุณหางานที่เมืองอื่นทำ ที่มันไกลจากแฟนหน่อย อาจจะไกลสัก100กว่ากิโลอะไรเงี้ย ในเมืองนั้นๆนะคะ เราจะได้หาเหตุผล กับเจ้าหน้าที่ได้ว่าเผื่อเขาถามไงคะ ว่าทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เผื่ออันนี้ก็แค่เผื่อไว้เนาะ คุณก็จะได้แบบ บอกเหตุผล เอาเหตุผลตรงนี้มาอ้างได้ว่าการที่คุณจะเดินทางไปกลับเนี่ยมันไกล นะคะ แล้วมันก็ อาจจะ เปลืองอะไรประมาณนี้ เปลืองน้ำมันหรือว่าเปลืองค่ารถอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องอ้างเหตุผลว่า คุณทำงานตรงเมืองนั้นจริง แล้วคุณก็พักอยู่กับเพื่อนในเมืองนั้นเป็นวีเกจริง แต่ คุณก็ มาหาสามีคุณ ทุกๆวันหยุด หรือตอนไหนว่างคุณก็มาหาแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่ได้ขาดการติดต่ออะไรอย่างนี้นะ คือตรงเนี้ยคุณต้องบอกให้แฟนของคุณอะให้คำ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือให้พูดตรงกันนะคะ ให้ เตรียมกันไว้ ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ถามเนาะ คือแฟนคุณต้องช่วยด้วยนะ นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าคุณสองคนไปกันไม่ได้จริงๆ ก็ขอให้คุณจับเข่าคุยกัน แล้วก็ให้เขาช่วยเรื่องเอกสารตรงนี้ ให้คุณแต่งงานให้ครบ3ปีก่อน ให้มันผ่านตรงนี้ไปก่อน แล้ว คุณค่อยทำการหย่ากับเขา ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะหย่านะคะ คือ กฎหมายที่เยอรมันเนี่ย การที่คุณแต่งงานกับสามี ถ้าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน ผิดกฎหมายนะคะ ยกเว้นเสียว่าคุณมีงานทำ ถ้าเกิดว่าแฟนคุณอยู่เมืองนี้ แล้วคุณไปอยู่อีกเมืองนึงเป็นเหมือนกับเช่าห้องแล้วก็แชร์กับเพื่อนอยู่ เคยได้ยินว่า อันนี้กุ้งก็ไม่แน่ใจนะ กุ้งก็ไม่ได้ถามแบบจริงจังเนาะ อันนี้กุ้งก็ไม่แน่ใจว่าการที่คุณเช่าอยู่กับเพื่อน แบบว่าแชร์กันอยู่เนี่ย คุณสามารถที่จะ เอาที่อยู่ของ คุณอะย้ายไปอยู่กับเพื่อนได้ไหม หรือ ถ้า อันนี้กุ้งไม่แน่ใจจริงๆ ลองถามทนายดูนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยคุยกับสามีของคุณแล้วก็ขอให้เขาช่วยตรงนี้แล้วก็เอาชื่อที่อยู่ยังไว้ที่ ในทะเบียนบ้านของ สามีของคุณไว้ก่อน เวลาเอกสารหรือจดหมายอะไรมาก็ คุณก็ค่อยกลับมาเอาอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ให้เขาส่งไปให้คุณ ที่ อยู่ใหม่ของคุณอีกที คือ ที่เยอรมันเนี่ยคุณสามารถที่จะ อยู่ที่ไหนก็ได้ แต่คุณจริงๆมันก็จำเป็นต้องอันและอันเมลรุ่ง คือเราต้องย้าย ทะเบียนบ้านไปที่ตรงที่คุณอยู่ แต่ ถ้าเกิดว่า คุณจะไม่ย้ายก็ได้นะ แต่ห้ามให้คนอื่นรู้นอกจาก คนในครอบครัวของคุณจริงๆนะคะ นอกจากแบบสามีของคุณอะไรเงี้ย นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งคนรู้มากเนี่ย บางที เรื่องอาจจะถึงหูเจ้าหน้าที่ ตรงนี้ก็จะทำให้คุณมีปัญหาได้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะมันกฎหมายของเยอรมัน คือกฎหมายของเยอรมันเนี่ย สามีภรรยาต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันเนาะ แต่มีพี่คนไทยคนหนึ่งเขาเล่าให้กุ้งฟังนะว่า พี่เขาอยู่เยอรมันมา10กว่าปีแล้ว แล้วเขาก็มีลูกกับคนเยอรมัน4คน แต่เขาไม่ได้จดทะเบียนกับแฟนของเขาเลยนะคะ เขาบอกว่า แฟนของเขา กับภรรยาเก่าเหมือนแบบ ยังไม่ได้หย่ากัน คือไม่อยากหย่ากันแต่เขาทำการแยกกันอยู่ตั้งนานแล้ว เขาอยู่ด้วยกันเพราะธุรกิจอะไรประมาณเนี้ย แต่ต่างคนต่างมีใหม่นะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ มามีพี่เขาเป็นแฟนอีกคนเนาะ ก็ เหมือนท้องก็เลยทำวีซ่าติดตามบุตรมาที่เยอรมัน แล้วก็มามีลูกกับผู้ชายคนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีลูกกัน4คนเนาะ แล้วเขาก็เลยตกลงกันประมาณว่า ในเมื่ออยู่ ที่นี่ ได้ โดยที่ไม่ต้องจดทะเบียนแต่งงาน ก็อยู่ด้วยวีซ่าติดตามบุตรไปอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละค่ะ แล้วพี่เขาก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าเขามีลูก4คนแล้ว เขาขอวีซ่าถาวรได้ไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้นะ ก็ต่อไปเรื่อยๆ ทุกๆ3ปีก็ไปต่อไปต่อไปต่อ จนพี่เขาบอกว่าจะให้ตอนไหน เพราะว่ายังไงพี่เขาก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เขามีลูกกับคนเยอรมันตั้ง4คนอะไรเงี้ย สรุปแล้ว เจ้าหน้าที่ก็เลยยอมที่จะให้วีซ่าถาวรเนาะ กุ้งก็เพิ่งรู้นะว่าการที่จะได้วีซ่าถาวรเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง แค่จดทะเบียนสมรสอย่างเดียว คือการที่เรามีลูกหลายๆคน เราก็สามารถที่จะมีวีซ่าถาวรได้นะ กุ้งว่ามันก็แล้วแต่เมืองแล้วแต่เจ้าหน้าที่ด้วยหรือเปล่านะคะ เนาะ อันนี้ก็ แล้วแต่ ที่อะเนาะ โอเคค่ะ กุ้งก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคน ที่ เพิ่งมาอยู่เยอรมัน ใหม่ๆแล้ว อาจจะ ยังแต่งงานไม่ครบ3ปี แต่ยังไม่อยาก กลับไป ที่เมืองไทยหรือไปเริ่มต้นใหม่ กุ้งก็ขอให้ ใช้ วิธีนี้ วิธีที่กุ้งแนะนำเนาะ ก็คือหางานทำนะคะ เมืองอื่นที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับแฟนเนาะ คือต่างคนต่างมีใหม่ได้ แต่อย่าให้เจ้าหน้าที่รู้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย คือขอให้คุณคุยกับแฟนคุณแล้วก็ ทิ้งสิ่งของเครื่องใช้ของคุณไว้บ้างในจำนวนหนึ่ง แต่ไม่จำเป็นต้องเยอะก็ได้ เอาไว้ที่บ้านแฟนของคุณอยู่สักนิดนึงเพื่อเป็นข้ออ้าง เผื่อมีคนกลั่นแกล้ง หรือมีคนไปแจ้งว่าคุณแต่งงานบังหน้าเพื่อที่จะเอาวีซ่าไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ย เผื่อมีคนจะไปแจ้งแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวกุ้งขอตัวไปนอนก่อนนะคะ